อ้าว
ได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว ไอ้เหี้ยไม่มีกระสุนแล้วไอ้สัส
โอ้ยสัตว์ เจ้า
สวย คันมานี่ดิเพื่อน สวยสวย กูรับให้กูรับให้ กูติดอยู่บน โอ้ยอยู่นี่ <coughs> อยู่นี่เพื่อน too low too low too low 20 20 เปิดไปเหลือเลือดประมาณ20อ่ะ สวย หุยเชี่ยแม่ง kill feed เก็บ4เลยเหรอ โหดเกิน
แน่นอนครับ พลังแห่ง เงินตา
<laughs> พลังแห่งมวยไทยวะ Wait alone wait alone kill it go go
แดง
สวย โอ้กูจะดับกูจะดับ
เพื่อนมีตัว
ก็แตก
เข้าเนื้อ เข้าเนื้อล้มตัวหนึ่ง
วายฟิลี่ก่อแตกอยู่ตรงนี้ ก่อแดง
หมดหมดไปเลย
ขึ้นหลังคาขึ้นหลังคา มันอยู่ชั้น2เลยเพื่อน
ไป
<coughs> มาชิดมา
ไปไป ไป ขึ้นแผงมึงละ
ข้างในข้างใน ดักขนาด เอาไหนวะ ไหนวะ เอา วู้ฮู้ เริ่มเริ่ม
พลังแห่งมวยไทย
พลังแห่งมวยไทย กรู
เฮ้ยมึงทำอะไรกูเห็นนะ
<laughs>
<laughs> เหี้ยดิ
ถ้าเป็นหุ่นที่แบบวิ่งไปแล้วมันกำลังลุกอ่ะกูจะกดได้สีม่วงตลอดเลยเพราะกูรู้เทคนิคการกดแล้วเพื่อน
ทำไมวะ
พอมันลุกขึ้นมาใช่ป่ะพอหน้าสีขาวเลื่อนลงไปแล้วมันจะเป็นหน้าสีฟ้าให้มึงกดตรงหน้าสีฟ้าแล้วมึงจะได้ของสีม่วง แค่นั้นแหละไม่ยาก
ตายแล้ว
ก่อนจะแต่งแล้วเข้าไปหกสี
วิ่งเชี่ยขวาเข้า ชิบหายแล้ว เพื่อนกูจะแตก
น้อง ช่วยกูด้วย โอ้ย
พร้อมกันหรือยังล่ะ ก็ไปกันเลยสิวะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ตีหนึ่ง ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเสือกเกาะกำแพง พาเกาะกำแพงมั้งไอ้เหี้ยเอ้ยเกาะม่วงเอาเลย อุ้ยไอ้เชี่ย ไอ้สัตว์
เอา
โอ้โหเหี้ย
โอ้ยเฮียมาช่วยหน่อยสองตี้สองตี้วะ
นี่แหละ
นี่ลงมานี่ลงมานี่เออเจ้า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 
มันลงกับเรามันลง อ๋อ
กูอยู่บนหลัง
มันกลับไปหาพวกแล้ว
กูอยู่บนหลังคาบ้านกลาง นู่นไปนู่นละ
มันไม่เอามันไม่เอา
เจ็บละเหลือประมาณ40ออกเทนอะหลังบ้านนี้
เฮ้ยอย่าแยกอย่าแยก
เฮ้ย กูน็อกได้กูน็อกได้
อย่าแยก
โอ้ยมันลงขวาไอ้สัส
มันก็ลงขวาเหมือนกัน
กูต่อยแม่งไปทีนึง ต่อย2 ที 3 ที 4 ที 5 ทีน็อกไปดีเรียบร้อยกูวิ่งเลยกูวิ่งเลยกูวิ่งยาว
อะไรวะ
กระจอก
<laughs> แหมพอเล่นเป็นแล้วบอกก็ถึงกระจอกไอ้เวน
<laughs>
มึงคิดถึงตอนที่เราลงแล้วแบบโดนเขายิงแบบเหมือนไก่อะ
มาเอาไปเพื่อนนั่นอยู่ตอนนั้น โน่นวาร์ปออกไปนู่นแล้วเวท โดดลงไปแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
อยากได้
เดี๋ยวไปนี่ดัก มันถอยไปแล้ว
ถอยลึกเลย ถอยมาเฮียละ
เติมได้เติม
กูจะแตก ตัวเดียว
มาเลยมาเลยช่วยกัน เข้าเลือดแล้วน่ะ ตัวนี้มีชุบตัวเองเวทชุบตัวเอง
เฮ้ยอย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่ง
เอา
นี่ไงล่ะ โดนกูต่อย
มาแล้ว สวย
อยู่ไหน
อยู่บนดาดฟ้าเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อย
โดนไม่เหมือน
เวทอยู่บนดาดฟ้า
สวย
เป็นทนายที่อะไรมาเถอะ
มึงมาสักทีเถอะไอ้สัตว์ ก่อฟ้าหมดเลย สองตัวที่กูยิงแบบนี้
ปลาทอง
มาแล้วอันติกูก็มาแล้วด้วย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เร็ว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 
ข้างหน้าข้างหน้า
โยนอันตีมา
โยนไปแล้วโยนไปแล้วโดนโดนโดน
แม็กมาหน่อยแม็ก
ก็แดงก็แดง
ก่อแตกแล้ว น็อกแล้วน็อก
สวยเฮ้ยข้างบน
รอมัน
ออกเทนอยู่ข้างล่าง โอ้ยออกเทนทีเดียว สวย
เออ
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่
นี่ไงไอ้โง่ ไอ้เหี้ยโคตรหน่วง
แม็กเดียวสโลแต่ก็ได้อยู่อะ
เจ็บเข้าเนื้อ
ล้ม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 
ตาย
โอ้ยโอ้ยช่วยหน่อยเพื่อนชั้นนี้ชั้นนี้มันกดอีกู
กำลังไปกำลังไป
สวยสวยเวทอยู่นี่เวทอยู่นี่ตัวเดียว
โอเควิ่งหนี ก่อแตกก่อแตกก่อแตก ก่อแตกอาร์ตตัวที่กูยิงอ่ะสวย ใช้ทำเล่นเหรอ
เฮ้ยเวท สวย
ยิงโดนเพื่อน ออกนี่
ก่อแตกตัวนึง
อยู่ข้างในอ่ะ ก่อแตกก่อแตก มีคนก่อแตก
โอเค ล้มไปตัวหนึ่ง
ล้ม วิ จะแตกแล้วข้างล่าง
เหี้ย
ล้มแล้วล้มแล้วเอาข้างบนเอาข้างบน
เฮ้ยมีข้างบนมีข้างบนมีข้างบน
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยสองตัวโอ้
มาจากไหนวะ กูไล่มันไปให้ละฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
เพื่อนโดนหลัง
มีออกเทนอยู่ตรงนี้ระวังช่วยยิงหน่อย
ได้
มันไปทางนู้นละ
เอาแม่งเลย มันล้มตัวเหนือนี่ อุ้ยเชี่ยเอ้ยจะแตกแล้วเพื่อน
อย่า อย่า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 
สวยเหี้ยกูสับปืนต่อหน้าแม่งมีสัตว์เอ้ย
กูไม่สนใจทั้งนั้น
ก่อแตกเพื่อน
ล้มเพื่อนล้ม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  ขอฮิวแป๊บขอฮิวแป๊บ
ทุกคน
จ้า
จบละ
ไอ้เหี้ย
ปีแล้ว
เหี้ยกูจะแตก
น็อกน็อก
นี่ไงเจอปืนพกกูยิงไงโง่ ก่อแตกล้มหนึ่ง
ล้มหนึ่งเหมือนกัน อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยว คุยอะไรไอ้สัตว์
มึงคิดว่าไงว่าเพื่อนซูมยิงระยะ 1 เมตร ด้วยกล้องคูณ2 อย่างนั้นเหรอ
กูยิงใครไม่ได้
<laughs>
กูไม่ดูแกกูยังไม่มีแค่เพราะฉะนั้นไม่ต้อง touch me ไม่มีแค่มาแค่ในตอนที่กูแย่เพราะมันไม่เคยรักจริงเพื่อนกันไม่ขายงานตอนสบายกูจะทำแบบไม่ได้ยินแต่มันไม่ใช่ความจริง